สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Doctor Diary นะคะ หมอหน่อยสุวรรณีศิริวิมลานันท์ค่ะ วันนี้หมอจะมาให้ความรู้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมค่ะ การแพทย์แบบองค์รวมนะคะ คือการที่เราดูแลสุขภาพคนคนหนึ่งค่ะ ในทุกมิติของสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของร่างกาย ในเรื่องของจิตใจ ในเรื่องของอารมณ์ ในเรื่องของจิตวิญญาณ และก็ในเรื่องของสังคมด้วยนะคะ เพราะว่าเราเชื่อว่าการที่คนคนหนึ่งค่ะ จะมีสุขภาพดีค่ะ จะขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้นะคะ อย่างเช่นวันนี้ค่ะ ถ้าเรามีร่างกายที่แข็งแรง แต่เราค่ะมีภาวะจิตใจที่ซึมเศร้า ก็ทำให้เรามีสุขภาพที่ไม่ดีได้นะคะ ดังนั้นในวันนี้ค่ะ การที่เราอยากมีสุขภาพที่ดี เราต้องดูแลให้ครบทุกมิติของร่างกายค่ะ ดังนั้นนะคะ การแพทย์แบบองค์รวมของเราค่ะ จึงเน้นในการที่เราใช้ศาสตร์ทางการแพทย์หลาย ๆ ศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นการแพทย์ทางเลือก การแพทย์แผนจีน การแพทย์แผนไทย การแพทย์แผนโบราณ แล้วก็การแพทย์ในสมัยปัจจุบันเนี่ยเข้ามารวมกันนะคะทำให้การดูแลสุขภาพในคนคนหนึ่งค่ะ ครบทุกมิติของการดูแลสุขภาพทั้ง 4 อย่างค่ะ การแพทย์แบบองค์รวมนะคะ เราจะเน้นที่การหาสาเหตุของการเกิดโรคค่ะ มากกว่าการรักษาที่ปลายเหตุนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะ การที่เรารักษาในคนหนึ่งคนนะคะ ถ้าเรารักษาที่ปลายเหตุเนี่ย มันก็จะเป็นการที่ไม่สามารถตัดต้นตอของปัญหาได้นะคะ ดังนั้นค่ะ เราจึงเน้นที่การตรวจหาสาเหตุของการเกิดโรคนะคะ เพื่อจะนำสาเหตุเหล่านั้นค่ะมาวิเคราะห์ค่ะ ว่าเราจะป้องกันสาเหตุเหล่านั้นได้อย่างไร จึงทำให้คนคนหนึ่งค่ะ สามารถมีสุขภาพที่ดีแบบองค์รวมได้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ การแพทย์แบบองค์รวมค่ะ เรายังเน้นที่การรักษาแบบธรรมชาตินะคะ โดยที่เราจะหลีกเลี่ยงการใช้ยาให้น้อยที่สุดนะคะ เพราะเราเชื่อว่าร่างกายของเราค่ะ สามารถฟื้นฟูร่างกายของตัวเองได้ดีที่สุดนะคะ เป็นยาที่ดีที่สุดของตัวเองค่ะ ดังนั้นการแพทย์แบบองค์รวมค่ะ เราจึงเน้นที่การใช้การแพทย์ทางเลือกนะคะ เพื่อรักษาแบบธรรมชาติโดยไม่ใช้ยาเป็นหลักค่ะ นอกจากนั้นค่ะ การแพทย์แบบองค์รวมนะคะ เราจะเน้นการให้ผู้ป่วยค่ะ เป็นศูนย์กลางของการรักษาร่วมกันกับแพทย์ด้วยนะคะ เพราะวันนี้ค่ะเราเชื่อว่าคนที่รู้เกี่ยวกับร่างกายเราดีที่สุดคือตัวเราเองนะคะ ดังนั้นค่ะคนไข้นะคะจะรู้ในเรื่องของสุขภาพของตัวเองมากที่สุด การวางแผนการรักษาเนี่ยจึงจะเน้นการรักษาไปโดยการปรึกษากันระหว่างคุณหมอและคนไข้นะคะ เพื่อให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดแก่คนไข้นะคะ จึงเป็นที่มาของศัพท์แพทย์ในยุคสมัยปัจจุบันนะคะ หรือที่เรียกว่า personalized medicine นะคะ โดยที่เราจะเน้นไปที่การรักษาเฉพาะบุคคลนะคะ เพราะเราเชื่อว่าในคนหนึ่งคนค่ะ จะมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างในร่างกายที่ต่างกันทำให้การรักษาโรคหนึ่งโรค เช่นโรคเบาหวาน ในคนไข้2คนเนี่ยอาจจะการทำการรักษาไม่เหมือนกัน เพราะว่ามิติสุขภาพของทั้งสองคนเนี่ยแตกต่างกันนะคะ ดังนั้นการแพทย์ยุคใหม่ค่ะ เราจึงเน้นการรักษาเฉพาะบุคคลมากยิ่งขึ้นนะคะ ตั้งแต่การตรวจค่ะ การตรวจเฉพาะบุคคลนะคะ การรักษา การใช้ยา การใช้อาหารเสริมเฉพาะบุคคล การให้คำแนะนำทางสภาพจิตใจ แล้วก็อารมณ์ทางจิตวิญญาณเฉพาะบุคคลนะคะ เพราะว่าเราเชื่อว่าการรักษาในแต่ละเฉพาะบุคคลเนี่ยจะทำให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดกับคนไข้นั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือการแพทย์องค์รวมนะคะ ที่กล่าวให้ฟังสั้นๆนะคะ หวังว่าทุกๆท่านนะคะ จะรู้จักแพทย์องค์รวม แล้วก็การแพทย์แบบ personalized medicine หรือการรักษาแบบเฉพาะบุคคลมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเกร็ดความรู้ในเรื่องของการแพทย์องค์รวมในวันนี้นะคะ ขอฝากไปนิดนึงค่ะ สถาบันสุขภาพและความงามไตรยาของเราค่ะ เน้นการดูแลผู้ป่วยแบบองค์รวมนะคะ ทุกมิติไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของร่างกาย จิตใจ อารมณ์ จิตวิญญาณ แล้วก็สังคมนะคะ นอกจากนั้นค่ะเรายังเด่นในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยแบบ personalized medicine หรือว่าการดูแลเฉพาะบุคคลนะคะ เพื่อให้เกิดผลประโยชน์สูงสุด เพื่อสุขภาพที่ดีของทุกๆคนค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะสำหรับในหัวข้อถัดไปหมอจะหาความรู้เรื่องน่าสนใจใหม่ๆมาเล่าให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ